ได้บักหอยมา แช่น้ำไปก่อน ให้มันคายดินออก วิธีการตรวจเช็คบักหอยพี บักหอยบ่พีนะครับเด้อ กดเบิ่งหัวมันนี่ พีขนาดนี้ แน่นขนาดนี้นี่ ถ้ามันบ่พีนี่กดฝาลงไปนี่ บุบเข้าไปเลย แน่นแฮง เบิ่งถ้ามันเน่า ลอยขึ้น ลอยขึ้นเลยบักหอย ดากเพิ่นเน่าเด้นี่ เพิ่นเน่า เพิ่นสิลอยขึ้นอ่องๆ เลย มันพีแฮง กดมันลง กดฝา แช่ไว้จักคืนซะก่อน ให้มันคายดินออก จั่งเอาไปเฮ็ดกินเด้อครับเด้อ แช่ไว้ แช่ไว้